เอาละ <laughs> part ที่สอง จะรอดไหมเนี่ยมา อย่างผมมันต้องเล่นแบบโหดๆไปเลยนะขอรับเน่ระดับฝันร้ายไปเลยแม่งรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมา part ที่แล้วมันมีเสียงพัดลมเข้าด้วยไงเอาละ ไปลุย ลุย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 มา โอ้ว้าว เก็บของก่อนเลย แม่งเอ้ยจะรอดไหมเนี่ยกู โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ยเสียงลมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เฮ้ยแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา มาดิมาดิอ่ะ มึงมาเร็วจัง เฮีย เดี๋ยวสิโอ้โหแม่งใจเย็นใจร้อนชิบหาย กลัวนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะขอรับ มาฮะ ไอ้สัตว์ ไม่เอาลูกไม่เอาลูก โอ้โห เฮียมึงอยู่ชั้นไหนของมึงเนี่ย โอ้ ตายห่าแล้ว แอะ แอะรีบเข้าห้อง อ่ะ เปิดครับเปิดอ่ะเลื่อยสวยโอ้ ของเพียบของเพียบ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแม่งมาอีกแล้ว เชี่ย กูจะไม่ยุ่งกับเปียโนแล้วนะ แม่งเดี๋ยวเสียงดัง โอ้โห โอ้โหไอสัตว์ ต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อเล่นได้อรรถรสสูงสุด ชุบชีวิตเพื่อได้อรรถรส เล่นแม่งเพียวๆนี่แหละกูอะ อ้าวเหี้ยห้องเดิม ดวงตา เฮ้ยเหี้ยรีบเข้าก่อน เฮ้ยวันนี้โซโล่เดี่ยว โซโล่เดี่ยวนะขอรับ อยู่ใกล้ๆ โอ้แม่งสั่นไปหมดเลย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย เอาดีมา เฮ้ยโอ้โหแม่ง ดูชิบหายเลยสัตว์ เอายังเอายัง เอานะจะไปแล้วนะ ไปแล้วนะอยู่ไหนวะ โอ้โห กูก็ว่าอยู่ มาดิ เฮ้ยพ่อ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 ตาตาตา อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า จุกไว้เว้ยกูจุกไว้เว้ย เออ เชี่ยแม่งเคลื่อนที่แม่งโคตรเร็วเลย อะไรของมันนี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูก ไม่เอานะอีโด โอ้โห แม่ง มันเคลื่อนที่เร็วนี่เอง แม่งเอ้ย โอ้โห ไม่ต้องมาแจ้งเตือนกู โอ้โห คูลดาวเร็วๆดิ คูลดาวเร็วๆเฮ้ยเหยียบเปิดแผนที่ก่อน แม่งเอ้ยไม่อยากจะออกไปเลย โอ้โห อีสัตว์ โอ้โหดูแม่งเคลื่อนที่แม่งโคตรเร็วอะ เอาดิ ไป หาดิ ไอ้สัตว์เอ้ยเฮีย แม่งเอ้ยเคลื่อนที่แม่งโคตรเร็วเลยสัตว์ เฮ้ย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม ต้องรอดดิวะ มา เฮ้ ไม่เคยกลัวมั้งนะ สัตว์เอ้ย มาถุงเงินแม่งเก็บตั้ง30แน่ โหแล้วกูจะเล่นรอดไหมเนี่ย ฟึบ ปึ๊บ โอเครอดอยู่ ถุงเงิน อันนี้เปิดได้ไหม โอเค ฮึบ ชึบของนี่ <laughs> โอ้โห เอ๊ะ กูจำไม่ได้เนี่ยแม่งของอยู่ไหนมั่ง หาไปเถอะ ดวงตา ฮึบ กลับมาห้องเดิมนี่หว่า เอาสิ ไปสิ ลานลานลานวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห โว้ มาดิวะ แม่งเอ้ย โอเค งานมีอะไรละ มาดิ เฮ้ยแม่งทางโล่งโล่งจัด ขอออกดิไอ้สัตว์ เข้ามาได้ไหมมึงเข้ามาได้ไหม โอเคมันเข้ามาไม่ได้นะ ดูก่อนมันอยู่ทางไหน โอเคอยู่ชั้นบน เชี่ยแม่ง มาถึงกูวิ่งเข้าห้องนี้ก่อนเลย มาดิ เชี่ยแม่งเอ้ยแม่งไม่ไว้ใจ <laughs> โอ้โหย ไป โอ้โหยมาจากทางไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกลับเอ้ยถุงเงินเก็บมา เก็บมาที่ไอสัตว์เอ้ย อะ มึงติดบั๊กเหรอ มึงติดบั๊กเหรอ เฮ้อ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  อะถุงเงิน เก็บมาดิ โอเค สัตว์เอ้ยทำไมมันเดินโล่งๆวะ ไม่ค่อยน่าไว้ใจ แง่มึงติดบั๊กไอ้สัตว์เฮ้ย โอ้ยเชี่ยแม่งกูต้องหากุญแจกันเนี่ย ไปวะไปวะ ได้อยู่ได้อยู่ เก็บมาสิวะโอ้ยเชี่ยแม่งเชือก ได้อยู่ได้อยู่ เราต้องสำรวจข้างล่างแม่ง ก่อนแล้วกัน อึ๊บ14แล้ว14แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงติดบั๊กไอ้สัตว์ <laughs> ฮ่าผีติดบั๊ก สบายกูละมึง เฮ้ยทางขึ้นเดี๋ยว สำรวจแม่งข้างล่างก่อน เราต้องไปหากุญแจนะ กุญแจ เข้าห้องนี้ก่อน มีทางผ่านไหมเนี่ย โอเคไม่มี เฮ้ยผีติดบั๊กว่ะ ติดบั๊กไปซะมึง เฮ้ยสัตว์หนู นะ หมายเดินบนไปเขาวงกตเลย เชี่ยละ ทางเดิมครับทางเดิม โอ้ยจะรอดไปเนี่ย เอาได้เดี๋ยวเราหาทางขึ้นแล้วกัน เพราะเราไม่แน่ใจว่า มัน จะหายบั๊กหรือยัง ไอสัตว์ไอ้ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย ทางขึ้นอยู่นี่เอง เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งดีวิ่งดีวิ่งดี วิ่งดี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 เขา เฮ้ยไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งเล่นไม่รอดแน่เลย เอ้ยพอ